สวัสดีค่ะทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้มีโชคลาภมาฝากนะคะ จากหลวงปู่เดือนชัยนะคะ เอ่ยปากชุดใหม่นะคะ เป็นปริศนาธรรมนะคะ แต่ทุกๆท่านที่เข้ามาชมแล้ว ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ และ คนอ่านนะคะ คนช่องนี้นะคะคือคนอ่านนะคะก็ ขอกำลังใจด้วยนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปของท่านเลยนะคะ ว่าท่านจะได้เลขอะไรออกมาเป็นปริศนาธรรมนะคะ ฟังหูไว้หูนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยขอบคุณค่ะ เชิญชมค่ะ
ศูนย์แปดศูนย์เว้น นะ สองเจ็ดสามเว้น แปดเก้าหนึ่งสอง นะ เลขบัญชีธนาคารกรุงเทพพระเรียนชัย เจ็ดเจ็ดหกศูนย์ศูนย์แปดเว้น หกหกเว้นศูนย์แปด พระเรียนชัย ตั้งมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขียนเนี่ยเนี่ยเขาก็พูดอย่างนี้ศูนย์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 เจ็ดสิบเก้าสตางค์เพราะไม่มีอะไรเลยศูนย์ไม่มีค่าถ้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 าเธอเติมศูนย์ให้อีกสี่ห้าอันก็เอาอะไรใส่ก็ได้ข้างหน้าอย่าให้เป็นศูนย์ก็แล้วกันนะ บอกที่ไรถูกทุกทีขอให้เอ่ยปากยิ่งเขียนชัดๆออกโทรทัศน์ครั้งแรกถ้าไม่ถูกตายเลยพ่อใหญ่หนู
เป็นไงล่ะคะปริศนาธรรมของท่านนะคะ ทุกๆท่านก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภดูนะคะเผื่อจะได้โชคได้ลาภนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ